ทาโร่กินได้ไหมนี่ จ้ามาอ้อนอะไรคะ อ้อนอะไรคะสโนวี่ อะไรลูก กินข้าวหรือยังไหนดูตาสิ ดูตาสิ ดูตาสิ เต็มรออยู่นะ ทำไมไม่หูตั้ง พอแล้ว ก็จะให้จับอยู่นั่นแหละไปทำงานแล้ว ให้เกาให้อยู่นั่นแหละ โอ้ย โอ้ จับหน่อย อ่ะ น้องเอิญ เอ้ย <laughs> อันนี้แล้ว นี่คุณยายสโนยังมาหาเลยเนี่ย ฮะคุณยายสโน เป็นหมาคุยขยะแล้ว หิวนมเหรอ ทำประชดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อา Panda ทำประชดหรือเปล่า อยากกินนมก็ไม่บอก เออเดี๋ยวเทนมให้ นมอะไรเนี่ย ดีไลท์ ช็อกโกแลตนะ อันนี้ Panda มา กินไหมนี่นมหืม นี่ไง นี่ไงนี่อ่ะอันนี้นี่ อ่ะไปเร็ว กินนมอยากกินนมก็ไม่บอก กินทั้งแม่ทั้งลูกเลยทีนี้ กระป๋องเกี๊ยวกุ้งแต่เป็นนมวัวนะคะ เอาสโนว์กับสแตมก็อยากกินด้วย เอานี่นี่แต้ม อันนี้ เอานี่ตัวเล็กเอา เลยอย่ากัดกันสแตมกินอะไรสแตมก็อยากกินเหรอโอ้ เล่นกับหลานหน่อยสโน หลานกำลังซนเลย ไอโนอึนมากัดต้นมะละกอเราได้ไงเนี่ย ซนจังเลย เอา กินใบไม้เหรอ สโนว์มารับด้วยเหรอ Panda Panda หยุดหลายวันมีอะไรกินไหมจ๊ะ Panda Panda โนอึนอยู่ไหน ลูกอยู่ไหนจ๊ะ กินนมกินนม Come on come on ชุบ Hello กินไหมนม แบ่งกันกินนะเรา โอ้ย เต็มเต็มเต็ม ผอมลงนะเนี่ย ชิมสิ กินไหม ไปกินนม โน เอาสแตมมาจากไหนเนี่ย ชุบมือเปิบ เสร็จสแตมเลย แตมแบ่งหน่อย แบ่งแม่ลูกอ่อนหน่อย โห ไม่แบ่งใครเลย อร่อยมาก พอแล้ว แตมแบ่งมั่งสิ ให้แพนด้ามั่ง เอาไอ้ตัวนี้นี่ มา เติมอีกแล้วเนี่ย คนไม่ได้กินแล้วเนี่ย ไปเรียกลูกมากินแล้ว ลูกอยู่ไหน โอ้หิวอะไรขนาดนั้น นกก็มารอเหมือนกัน เสียใจนะจ๊ะนกน้อย อันนี้มันเป็นน้ำไม่ใช่อาหารเม็ดจ้ะ อดนะจ๊ะนกน้อยทั้งหลาย กลัวอะไรเราจะเติมให้เนี่ยมา แล้ว กินไปให้มันหมดเนี่ยแหละไม่ต้องกินแล้ว คน ให้หมากินนะ ครึ่งกระป๋องเหลือนิดเดียว หิวมาก อิ่มละสิ กินให้หมดจะได้เติมจะได้เหลือไว้ให้ลูกโนอึลนะจ๊ะ ลูกไปไหนเนาะ